ครับ อันผู้ใหญ่บ้านอันผู้ซอยมาอันฮู้จักกันอยู่สนิทกันพร้อมพี่น้องพร้อม มีผู้ยาง
มือแฟดไป แฟดทางหน้า
เรียบร้อย
มือตึ๊บตื้อ
เอาท้ายเอาไปนี่
ยังไฟยังไฟยังไฟ
เอ็นไฟเอินในแกงว่ากันพอ
หึ
หัวน้ำผมเลยเนาะ
แม่นหัวหน้ากับแก
บ่ได้ป่ะเออ เอาหัวในแกง คนขึ้นต้องเอาแกงไว้ก่อน
จริง
โอ้ดอกนี้บ่แตก นี่ตก
เฮ็ดอุปกรณ์ครับ
เดี๋ยวมันใหญ่พอไหม เอาท้ายเอาท้ายคลิปเอาที่ขึ้นมาเนี่ย
ฝนตกแห้งอยู่แต่ว่า
อุ้ยงาดีงาดีงาดี
ต้นนั่นนี่ แม่น กันมีงานสิบ่นั่นเนาะ <coughs> ยังใส่ห้างเมืองล่ะที่ซูมเห็นบ่ เด้อ
ซูมไปซูมท้ายไป อุ้ยซ้ำหน้าบักตองว่ะไอ้ว่ะ
พี่น้องครับ เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับผม ซ้ำถัง ซ้ำถัง
ตายเลยเดี๋ยวมันเนาะ
เลี่ยงมือเลย <laughs> เนาะเลี่ยงมือเลยเนาะ
อาทิตย์นี้ สุดจัด
เอาจัด ถือว่าจัดเลยนี่
สองมือหยุดเที่ยหนึ่ง
เนาะ
มือหยุดมือเดียว
หยุดมือเดียวเนาะ
แม่นเอาสองมือหยุดมือหนึ่ง
เอาสองมือหยุดมือหนึ่งดิ เริ่ม เริ่มปฏิวัติการ